<laughs> เด็กอยากเล่นน้ำเอา เล่นให้พอ มันร้อนอยากเล่นน้ำ
อมไม่ได้จะจุ่มทั้งตัว
อะไรนะ
จะจุ่มแค่ขา
จะจุ่มแค่ขาพอไม่รู้เอาชูชีพเอานี้คล้องไว้
เข้าท่าว่ะโอมอย่างงี้แม่ง
รองเท้าครับ
นกหวีดคล้องชูชีพเอาลองดูสิ
เข้าท่าว่ะ
ครับเอาครับ
ถ่ายดิอย่างเงี้ยถ่ายดิใครบอกว่าลูกกระจอกไอ้หอสอนกระจอกเนี่ยถ่ายดิ
ครับ เนี่ยเอาดิเล่นไป
ขอชูชีพก็จะไอ้นกหวีด
เอานกหวีดเทส
บอก skill กูอะตั้งแต่ขึ้นเรือเลยจากน้ำเนี่ย
ใช่เอานู้นไปเอาชูชีพมาเอาไปเอารองเท้ามา
ดำลงไปปลดเบ็ดให้พ่อหน่อย
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
ผมจะจุ่มแค่ขาเอาให้ลงทั้งตัว
เอา
นะ
อยากเล่นก็เล่นสิลูก
ถ้าเหมือนสิริกิติ์จริงนะโอม
โอ้ย
ทำไมอ่ะน้ำสะอาดอ่ะน้ำเขื่อนสะอาดจะตาย อยากเล่นก็เล่น
ถ้าเหมือนสิริกิติ์จริงๆอ่ะ
มองไม่เห็นหมวกบัง
ต้องดำไปปลดสายเบ็ด ดำไปปลดเหยื่อด้วยนะ
ใช่ต้องนำไปปลดเหยื่อให้พ่อด้วย อ้าวเล่นให้พอ <laughs> เอาเล่นให้สนุก ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวก็อีกสัก ตอนนี้เที่ยงใช่ไหมลุงแจ็ค
ฮะ
บ่ายโมงเองครับบ่ายโมงตรงครับ
ตอนนี้เที่ยงใช่ป่ะ บ่ายโมงแล้วเหรอ เออบ่ายโอ้ยนี่ปลาขึ้น
เฮ้ยพ่ออย่าทักสีน่ากลัว
อย่างนั้นเหรอ ไอ้อย่างหน้าโอไอ้หน้าเอ็มน่ะเหรอ
ไม่ครับตรงหน้าเอ็มก็มีตรงนี้ก็มีเหมือนจะจิบ นะรองเท้าขึ้นมา ขึ้นเลยเองหรือให้พ่อช่วย
โอ้โหขึ้นเลยเองเหรอ
เอาขึ้นเองดิ
งั้นฝากน้องหวีดเถอะ
เอาไม่เอานกหวีดคล้องไว้อ่ะ
อ๋อครับ เอ้ยตกใจ
อะไร พ่ออยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเอานกหวีดคล้องชูชีพไว้
เดี๋ยวสิพ่อ
หรือเอาไม้พ่อก่อนก็ได้ค่อยขึ้นบนเอาไว้คล้องบนเรือมาเดี๋ยวมันหล่น
ให้พ่อถึง หนึ่ง
เดี๋ยวเทคตัวดีๆเอามาตรงนี้ เทคตัวทำยังไงเดี๋ยว อ้าวเกาะเรือ เกาะเรือ
เกาะเรือ
พ่อจะไม่ช่วยนะวันนี้
ครับ
อ่ะเอาอันนี้ออกห่างก่อน ไหนเกาะเรือเอาไปอยู่ใต้ท้อง
ฮะ
ตรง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  อยู่ใกล้ๆเรือ ขึ้นตรงนี้ได้ไหมตรงนี้โล่งดี
ก็ดีครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะลงน้ำอ้าว
พ่อไปอีก
กล่องพ่อ
ไปตรงตื้นๆอีกได้ไหม
ไม่ครับถ้าเกิดอยู่กลางน้ำอะลูกถ้าลูกตกเรือกลางน้ำถ้าอยู่คนเดียวอ่ะ อ้าว เทคตัวเทคตัว หนึ่ง สองสามแล้วพุ่งไม่ใช่ครับ
พ่อครับเดี๋ยว
จับตรงนี้จับข้างนี้
ไอ้ดำๆที่อยู่ในท้องเรือนี่คือเอาที่มึงว่าใช่อุ๊ด
ไหวไหม อะไรครับ
ไอ้ดำๆที่อยู่ในท้องเรือคือ
สาย
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่สายมันกรอบเอาลูกเอาเร็วเทคตัวขึ้นมา
หนึ่ง
หนึ่ง สองดีเทคตัว เยี่ยมเยี่ยม
หนักมาก
ลูกดี
แป๊บ
ครั้งสองนะแรงเริ่มจะหมดแล้วนะ
ครับ
เอาใหม่ เทคตัว เข้ามาเข้ามา โอเค โอเคพ่อไม่ช่วยพ่อไม่ช่วยรอบนี้เก่งมากเก่งมากลูก อ้าวเรือจะคว่ำ skill เด็ก skill เด็กขึ้นเรือครับ เทคตัวสองรอบ
เฮ้ย เฮ้ยหัวเปียกหมดเลย
ไป ฮะ
หัวเปียกหมดเลย
หัวเปียกเนื้อเปียกเป็นเรื่องธรรมดาลูก
พ่อเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยว
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำมันเข้านะ
ตกปลาด้วยครับเล่นน้ำด้วย เพราะตอนนี้บ่ายโมง
พ่อทำให้หน่อยครับ
กระจอกอยู่ไหมถามดิกระจอกอยู่ไหม
กระจอกอยู่ไหม
เหลือแต่ขับรถอะตอนเนี้ย
เหลือแต่โอมขับรถอ่ะ <laughs> อ๋อนี่เหรอที่ลูกบอกเหยียบแตกอ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แตกก็ค่อยซื้อใหม่ไม่เป็นไรลูกของเสียหายกันได้
มดดำขึ้น
แต่ก็ระวังลูกทีหลัง แว่นเอาไว้หน้าลูกไม่ใช่เอาวางพื้น
ขอ
ขออะไร
น้ำหน่อยครับ
นะไปนั่งกับที่ก่อนไปนั่งที่ก่อนเรือเอียงแบบนี้
เรือมีไว้พายเล่นน้ำไม่ได้พายไว้ตกปลา
ฮะ
เรือมีไว้พายเล่นน้ำไม่ได้พาย
อ๋อวันนี้พามาเล่นน้ำลูกไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นพ่อเห็นลูกอยากเล่นหลายวันแล้ว
พ่อจีหน่อยพ่อ
ไม่ทันเว้ย
ไม่ทันอ่ะ ดีเลยไม่กี่ทันเลย สบายละ อุ้ยกางเกง
พาเข้ามาทำกิจกรรมในน้ำครับไม่ต้องกลัว
กางเกงในมันจะเปียก
ไม่ให้เขากลัวน้ำแต่ก็ไม่ให้ประมาทโอมมีชูชีพนะครับ ลงคายักทุกครั้งโอมจะมีชูชีพใส่กติกาผมกับลูกคือ เมื่อเท้าแตะน้ำจะต้องมีชูชีพ โอมว่ายน้ำเป็นนะครับ ผมสอนหัด ให้เขาว่ายน้ำตั้งแต่เล็กๆ ตกน้ำก็ไม่กลัวแต่ไม่ประมาท คือจะมีชูชีพตลอดอยู่บนคายักครับ เอาลูกปะใส่หมวกร้อนแล้ว แล้วโอมก็จะ อยู่ในเรือใส่หมวกใส่ชูชีพทาครีมกันแดดใส่แว่นกันแดดอย่างเงี้ยอย่างนี้แว่นโพลาไรซ์ครับแต่โอม เอาวางไว้พื้นแล้วเหยียบแตก
จะขึ้นไปอะไรก็
ก็เด็กอะครับ พร้อมยังลูกใส่หมวกเร็วๆใส่หมวกก่อนอันดับแรก
หมวกมันเปียก
เปียกอยู่แล้วอ่ะลูกไม่ถอดเองอ่ะ
รู้
อะไรนะ
ว่าหมวก
โอมหรือว่าหมวกจะเปียก
ใส่แว่นได้
ไม่ครับใส่แว่นครับช่วงนี้ต้อง ใส่เพราะว่าแสงแดด
พ่อโอมดึงหน้า
save ตาเราไว้
ไปเดี๋ยว
พร้อมยัง
พร้อมครับ ตอนนี้ขอพัก
อ้าวเซตเบรกเอานะลูก เดี๋ยวพ่อเซต
เดี๋ยวโอเคเองก็ได้
เอาไป
แน่นไปเดี๋ยว
พอเซ็ตให้กับพี่นะ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไหน เอาของไว้ นั่นแหละลูกเวลาเอาไว้ช่วยชีวิตเอาไว้เวลาร้องขอความช่วยเหลือ ลมนิ่งครับลมนิ่งวันนี้ ข้างหน้าอมข้างหน้าหัวเรือน่ะหัวเรือน่ะ
พร้อมโดนขิงครับวันนี้พ่อ
แล้วก็รองเท้าเอาใส่ไว้ลูก
เอาดึงออกให้หน่อยครับ มันเอายาก
อ๋อ เอางี้เดี๋ยวพ่อ ตัดสาย
ตัดเลยเหรอ
ลูกเอาครีมลงมาไหม ไม่ได้เอาลงมาใช่ไหม โอ้ยสวิงก็ไม่ได้เอามาลูก
อ๋อไม่เป็นไร ถ้ายังอยู่บนรถเหรอครับ
เอ็ม
บ้านเลยนะ
สวิงผมอยู่กับใครวะ เหรอ ต้องเอาลูก